สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องที่จะมาแชร์ให้ฟังเนี่ย ตัวจินนี่เองก็ไม่เคยคิดว่า 3 ข้อนะคะ ที่สะใภ้ฝรั่งเนี่ย แตกต่างจากสะใภ้ไทยหรือสะใภ้เอเชียนะคะ ตัวจินนี่เองเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นที่ต้องมาหารือกันนะ ข้อ 1 คือสะใภ้ฝรั่งเนี่ยไม่ต้องเรียกพ่อแม่สามีว่าพ่อกับแม่นะคะ เรียกชื่อได้เลยค่ะ สมมุติว่าชื่อพ่อสามีว่านายสติ๊กเนี่ย เราก็เรียกท่านว่าสติ๊กได้เลยนะ หรือแม่สามีชื่อนางบีเนี่ย เราก็เรียกนางบีไปนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้น่ะ จินนี่เคยโพสต์ถามคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเมื่อปีก่อนนะคะ บางคนเนี่ยก็ไม่ชินปากนะคะ ก็ขอเรียกพ่อแม่ตามสามี แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยถามพ่อแม่สามีก่อนนะคะ ว่าท่านเนี่ยสะดวกให้เราเรียกแบบไหนนะ เนี่ยก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จินนี่ก็จะมีคอมเมนต์นะคะ ของเพื่อนๆพี่ๆคนไทยที่เขาให้ความคิดเห็นไว้นะคะ ลองไล่อ่านดูนะคะ ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อกันนะคะ ข้อ 2 เนี่ย สะใภ้ฝรั่งไม่ต้องปรนนิบัติดูแลพ่อแม่สามีนะคะ ข้อนี้น่ะ จินนี่ก็เคยสงสัยนะคะ ตอนที่แม่ของคุณสามีเนี่ยเขาผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลนะคะ ตอนนั้นเนี่ยพวกเราอยู่เมืองไทยนะ พอได้ข่าวเนี่ย จินนี่ก็ถามเขาว่า พวกเราต้องบินกลับไปดูแลท่านไหม คำตอบคือไม่ต้อง ท่านอยู่ในโรงพยาบาล มีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่พวกเราทำร่วมกันเนี่ย ก็คือรวมถึงพี่น้องคนอื่นที่อยู่ต่างรัฐด้วยเนี่ย ก็จะโทรวิดีโอโทรหากันนะคะ แสดงความห่วงใยเท่านั้นนะคะ และเราก็ไม่เคยได้ยินแม่สามีบ่นนะคะ หรือน้อยใจว่าทำไมลูกๆเนี่ยไม่มาอยู่ข้างกาย มาดูแลตอนเขาป่วยหรือไม่สบายนะคะ ก็จะมีแต่พี่น้องอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้กันเนี่ย เขาก็จะไปเยี่ยมบ้างนะคะ โอ้โห ถ้าเป็นเอเชียเนี่ย บ้านไหนทำแบบนี้นี่คือ <laughs> โอ้โห คุณเป็นลูกอกตัญญูเลยนะคะ สังคมที่นี่เนี่ย ลูกๆก็จะแยกครอบครัวออกไปนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายนะคะ ยุ่งเกี่ยวเรื่องภายในครอบครัวของคนอื่นนะคะ แม้กระทั่งคนเป็นพ่อแม่เขาก็ไม่มายุ่งเรื่องครอบครัวของลูกๆนะคะ ข้อ 3 เนี่ย สะใภ้ฝรั่งก็ไม่ต้องส่งเงินเลี้ยงดูพ่อแม่สามีหรือญาติพี่น้องของสามีนะคะ อีกอย่างคือคนเป็นพ่อแม่เนี่ยก็ไม่เคยโทรมาขอเงินใช้กับลูกๆเลยนะ ข้อนี้ต้องยอมรับว่า สังคมฝรั่งเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำงานและก็จะมีเงินเกษียณ เพียงพอต่อการดำรงชีวิตนะคะ เผลอๆเนี่ยผู้สูงอายุบางคนนะคะเขามีเงินเกษียณ ใช้มากกว่าคนหนุ่มสาวอีกนะคะ นี่ก็เป็น 3 ข้อจากประสบการณ์ที่แต่งงานกับฝรั่ง อยู่ที่นี่นะคะถึงได้รู้ว่าชีวิตครอบครัวของฝรั่งเนี่ยง่ายๆ ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนเอเชียเรานะคะ ลูกสะใภ้เนี่ยก็ไม่ต้องมาปวดหัว มารับมือปัญหาความขัดแย้งระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ ที่เหมือนระเบิดเวลาทำลายชีวิตคู่ของหลายๆคนมาแล้วนะคะ โอเคจ้า แล้วคุณล่ะ เดี๋ยวจะถามจริงๆนะคะว่าเคยเจออะไรมาบ้างนะคะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย